รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ครับและก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงมาตรการในการควบคุมและป้องกันของเชื้อโควิด สิบเก้า จากทางจังหวัดชลบุรีก่อนนะครับ กับท่านธนสรดอกเดือท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนหาดบางแสน
หาดบางแสนครับ
น้ำสวยงามมากๆเลยนะครับ
สวยงามมากครับในช่วงนี้ฮะ
นะจนอยากจะรู้เลยว่าประวัติความเป็นมาของทางจังหวัดชลบุรีที่เป็นมาอย่างไรบ้างครับ
คือจังหวัดชลบุรีเรานะครับเป็นจังหวัดในกลุ่มภาคตะวันออกนะฮะ
ครับ
ซึ่งจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดพิเศษฮะที่ราชการเขากำหนดให้เป็นเขตพัฒนาพื้นที่พิเศษฮะซึ่งไปประกอบไปด้วยจังหวัดระยองชลบุรีและก็ฉะเชิงเทราชลบุรีเราเนี่ยมีศักยภาพค่อนข้างที่จะหลากหลาย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะฮะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จังหวัดชลบุรีเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญนะฮะเป็นที่นิยมรู้จัก โดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะฮะเป็น เป็นชายหาดบางแสนเนี่ยซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนอกเหนือจาก ชายหาดแล้วเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยจริงๆก็ก็มีเยอะมากฮะจังหวัดชลบุรีในส่วนของแหล่งท่องเที่ยว handmade นะฮะเราอยู่ไม่ไกลกรุงเทพฮะจังหวัดรอบรอบด้านเนี่ยก็สามารถยังเดินทางมาได้และโดยเฉพาะ พื้นที่ต่างจังหวัดเมื่อเขามากรุงเทพเนี่ยเขาก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชลบุรีของเรา
เมื่อสักครู่ท่านพูดว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของทะเล ทีนี้อยากทราบถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ของชลบุรีหน่อยครับว่ามันจะส่งเสริมให้มีทะเลสวยยังไงบ้างครับ
เขาบอกชลบุรีเราเนี่ย มีฮวงจุ้ยที่ดีนะฮะเนื่องจากว่ามีทรัพยากรทั้งภูเขา
ครับ
แล้วก็ทะเลนะฮะเขาเขาบอกว่าจังหวัดไหนถ้ามีภูเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์นะนะและพื้นที่มีชายหาดมีทะเลเนี่ยมันมันเข้าหลักฮวงจุ้ยนะฮะเขาบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนสร้าง
ครับ
ศักยภาพหรือแรงดลบันดาลใจนะฮะทำให้พื้นที่เราเนี่ยมีมีคุณค่า
ครับ
ตามหลักของฮวงจุ้ยที่ดีนะฮะ
ทางจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยมีมาตรการในการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
สิ่งแรกเลยเนี่ยถือเป็นนโยบายของจังหวัดนะครับชลบุรีก็คือโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภัครธรเทียนชัยนะครับรวมทั้งส่วนราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆเนี่ยในเรื่องของการ ต้องป้องกันตัวเองก่อนอันดับแรกนะฮะก็คือในเรื่องของการ เว้นระยะห่าง social distancing นะฮะรวมทั้งการ ใส่ หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านหรือไปติดต่องานอื่นๆรวมทั้งการใช้เจลล้างมือต่างๆเพื่อทำความสะอาดนะฮะในสถานที่ประกอบการทำสแกนไทยชนะ
ก่อนที่จะจากกันนะฮะเดี๋ยวให้ท่านฝากถึงทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับให้มาเที่ยวจังหวัดชลบุรีครับ
ก็ขออนุญาตเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังเที่ยวได้นะครับถึงแม้จะมีโควิด สิบเก้า มาท่องเที่ยวที่บางแสนแห่งนี้แล้วนะรับรองว่า ตามสโลแกนเขาบอกมาเที่ยวบางแสนปอดบริสุทธิ์ตับแข็งแรงใจแสนสุขต้องมาที่ชายหาดบางแสนแห่งนี้ครับ
หลังจากที่เราไปรับลมเย็นๆกันที่ชายหาดบางแสนกันมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ต่อก็ยืนอยู่ที่หน้าไร่องุ่นซิลเวอร์เลคครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดชลบุรีเลยนะฮะ แล้วก็บรรยากาศรอบนอกเขาเนี่ยถูกตกแต่งไปด้วยสวนดอกไม้ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน และก่อนที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่นะ เดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าของทางเข้าไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะครับ กับผู้จัดการคนสวยฝ่ายผลิตไวน์ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
พี่นิดนะครับของเรานั่นเอง
ดีค่ะ ชื่อนิดพัชราพรศรีปัญญานะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายโภชนาการและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคค่ะ อันดับแรกนะคะซิลเวอร์เลคเนี่ยจะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นไร่องุ่นที่แรกนะคะของฝั่งภาคตะวันออก แล้วก็มีโรงงานผลิตน้ำองุ่น ผลิตไวน์นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมแตกต่างมากมาย
เข้าไปถ่ายรูปชมวิวใช่ไหมครับ แล้วก็ดูการผลิตไวน์
ถูกต้องค่ะ ก็จะมีขั้นตอนมีน้องที่อยู่ประจำจุดบรรยาย
ฮะ
แต่ละจุดให้ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมอะค่ะ ได้ทราบถึงกระบวนการผลิตค่ะ
อืม พูดเราก็น่าสนใจ แต่มันมองไม่เห็นภาพ
ใช่เดี๋ยว
เราต้องไปดู
เราไปดูกันค่ะ
โอเคไปครับครับ
นี่ค่ะ
จุดแรกที่เราลงมาก็คือในส่วนของ
จุดชมวิวกังหันลมค่ะของไร่องุ่นซิลเวอร์เลค
อ๋อกังหันลม ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก
สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับตรงเนี้ย
อ่าตรงนี้จะสร้างไว้สำหรับให้ลูกค้าที่มาเที่ยวชมที่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คของซิลเวอร์เลคนั่นเองค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับ
อืม
อยู่บริเวณจุดเนี้ยลูกค้า
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วไม่มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องถ่ายรูปจุดนี้ให้
อืม
กลับไปฝากที่บ้านมาเที่ยว
อ๋อฝากที่บ้านเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฝากแล้วลงโซชงโซเชียลเนาะ
เออเหรอ โซเชียล
มีมีไหมเฟซบุ๊กอะครับ
มีค่ะมี
<laughs> โอเค แล้วกังหันลมที่เนี่ยครับ มันสามารถที่จะหมุนได้ไหมแบบอยากแบบ
อ๋อ
อยากโชคดีอ่ะแล้วขึ้นไปหมุนอ่ะ
อันนี้กังหันหมุนไม่ได้ค่ะ fix ไว้เพราะใบพัดเขาใหญ่มาก
อ๋อ อืม
ก็เลยแบบเราก็ fix ไว้ให้ลูกค้าแบบเหมือนคล้ายๆว่าไม่ต้องหมุนนะ
เพราะว่าถ้าหมุนได้อาจจะมีผ้าดงผ้าแดงผ้าเจ็ดสีอะไรอย่างนี้มาใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ
ได้
เมื่อสักครู่เราก็ไปชมความสวยงามของกังหันลม แล้วตอนนี้เราก็มาที่
จุดชมวิว เออ ขอ จุดอะไรนะ ถ่ายรูป
ที่ <laughs> จะวิวเยอะมากเลยอ่ะ จุดไหนเนี่ยฮะ
<laughs> จุดถ่ายรูปกับองุ่นค่ะชมองุ่น
อ๋อครับ
จุดชมองุ่นของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าที่นี่ชมได้ถ่ายรูปได้แต่ห้ามรับประทาน
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า เอ่อ บางช่วงขององุ่นนะคะ ที่ช่วงเข้าสีหรืออะไรเงี้ย จะมีสเปรย์ยา
อืม
จะเห็นว่าในพวงจะเห็นคราบขาวๆอะค่ะ ก็ไม่แนะนำ
แล้วองุ่นที่นี่เขาเป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่
องุ่นของที่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคจะมีสอง สองแบบนะคะเป็นหลักก็คือเป็นแบบสำหรับที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นค้างตัวทีที่เป็นทานผลสด
ครับ
เราจะนิยมเอาไปผลิตน้ำองุ่น จะเป็นสายพันธุ์ป๊อกดำที่เราเรียกทั่วไปหรือชื่อหนึ่งเรียกว่า
อืม ครับ
เอ็กโซติก เปลือกสีดำมีเมล็ด นิยมเอาไปทำน้ำองุ่นเพราะว่าเวลาเขาสุกอะค่ะ มันจะเป็นสีเข้ม
อืม
สีดำ สี สีม่วงเข้มสวยนะคะ
อืม
แล้วก็รสชาติหวานให้น้ำเยอะ
อื
ประมาณนี้
ม
และอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสายพันธุ์ทำไวน์ ซึ่งของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคจะเป็นสายพันธุ์ชีราสสีแดงเหมือนกันสีเขียวก็จะเป็นพวกบลูสเพอร์เลตอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ
ก็ทานแล้วจะหอม
ก็แสดงว่าจะเราจะเอาองุ่นไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็สายพันธุ์ที่แตกต่างกันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ก็ให้เลือกตามสายพันธุ์ที่เหมาะสมค่ะ
อยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติแบบว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาสนใจแบบว่าอยากจะปลูกองุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาขอจะมาขอแชร์ความรู้จากที่เนี่ยที่นี่มีบ้างมีไหมฮะ
เอ่อ จะมีคู่มือสำหรับปลูกองุ่นนะคะของที่ไร่เขาทำไว้
อืม
ทำไว้อยู่เหมือนกัน
ต้องปลูกยังไงซื้อสายพันธุ์ที่ไหนใช้พืชอ่าไม่ใช่สิใช้อะไรนะปุ๋ยต้องลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีนักวิชาการ เอ่อ ที่ดูแลในส่วนขององุ่น
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ที่จะต้องต้องแปรรูปใช่ไหมครับขององุ่นก็จะมีอะไรบ้างนะพี่น้ำองุ่น
ใช่ค่ะ อ๋อผลิตภัณฑ์ใช่ มีน้ำองุ่น มีแยม วุ้นเยลลี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกคุกกี้ที่เป็นไส้องุ่นทั้งหลายค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โรงงานเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจุดต่อไปจะเป็นที่โรงงานผลิตค่ะ
โอเคไปได้เลยครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวมาแล้วเราก็จะนำมาที่นี่เพื่อที่จะแปรรูปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปจากองุ่นของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีโรงงานผลิต เอ่อ ไวน์อยู่อาคารถัดไป
อืม น่าสนใจมากๆเลยทั้งสอง product เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่งั้นเราต้องรีบเข้าไปดูเพื่อที่จะได้รีบไปชิม
ค่ะ ได้เลย
ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของโรงงานผลิต
โรงงาน
ผลิต
น้ำองุ่น
น้ำองุ่นเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรนะเรามาผลิตเรามาผลิตน้ำองุ่นกันเถอะเพราะงั้นเนี่ยเล่านิดนึงว่าขั้นตอนการผลิตยังไง
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นปลูกองุ่นค่ะคู่มือการปลูกองุ่น
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่า
ก็จะมีประจำไว้ตรงนี้เลยใครสนใจจะปลูกองุ่นก็สามารถสแกน
โอเค
ได้ที่นี่เลยนะคะจุดตรงนี้เลย
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าคู่มือการผลิตน้ำองุ่นเนี่ยไม่ได้ทำให้
อ๋อไม่ทำให้ทั้งนั้นเราก็ต้องเล่าแล้วล่ะครับ
ต้องเล่าแล้วก็คือห้องแรกนะคะเตรียมวัตถุดิบก็จะมีเครื่องมือหลายหลายตัวเหมือนกันค่ะก็จะมีอ่างล้าง
โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราเดิน อืม
องุ่นนะคะมีโต๊ะสำหรับคัดแยกแล้วก็มี สายพานลำเลียงองุ่นมาที่ตัว destem ก็คือตัวแยกก้านองุ่นกับเสร็จแล้วก็เอาลูกกับน้ำเข้ามาต้มที่ถังพาสเจอไรซ์
อืม
แล้วก็น้ำองุ่นตอนนั้นแหละที่เราเอามาผลิต น้ำองุ่น
อ๋อ
แล้วก็สามารถบรรจุลงขวดแล้วก็ดื่มได้เลย
ดื่มได้เลย
เสร็จแล้วก็จะมีการ คิว ซี ทุกกระบวนการผลิตแล้วก็ส่งเข้าห้องเย็นนะคะเมื่อ เย็นแล้วแล้วก็ส่งให้ ด้านหน้าไร่
อืม
ขาย
ก็แย่งกันซื้อเลย
ซื้อเลยอันนี้จบแล้วจบแล้วจบกระบวนการผลิต
ต้องรีบมาตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมทุกคนมาเคาะรอประตูเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ของของที่ไร่เราจะเปิดอยู่ประมาณเก้าโมงเช้า
อ๋อแต่ถ้ากลัวไม่ได้ทานก็ตีห้าเลยแนะนำโอเค
ค่ะ ได้ได้ได้มามาจองบัตรคิวก่อนใช่ไหมคะ
ขนาดนั้นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่นิดครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่มีถังไม้โอ๊กเยอะๆก็แสดงว่าอยู่ในส่วนของโรงงานผลิตไวน์แล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะอยู่ในส่วนของโรงงานผลิตไวน์แล้วซึ่งขั้นตอนแล้วก็กรรมวิธีผลิตไวน์นะคะก็จะมีคร่าวๆก็คือ การหมัก
ครับ
นะคะมีหมักสองรอบแยกกาก
อืม
ก็จะได้น้ำไวน์ออกมา
อืม
แล้วก็กระบวนการที่สามก็คือการเอามาบ่มในถังไม้โอ๊กนิยมทำในไวน์แดงถ้าในกระบวนการหมักก็จะใช้เวลา
อ๋อ
เจ็ดถึงสิบสี่ วัน นะคะ
อืม
แล้วก็หมักด้วยแบคทีเรียก็จะประมาณสองเดือน
อืมอืมอืม
แล้วก็บ่ม ในถังไม้โอ๊กก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะคะ
ปีถึงปีครึ่งอ๋อก็จะ
ปีถึงปีครึ่ง วันนี้เราจะชิมน้ำองุ่นผลิตภัณฑ์ของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคลองลองชิม
เดี๋ยวเราลองชิมดูนะฮะว่าเป็นยังไงอุ้ย วันนี้เพิ่งเห็นประโยชน์ของหลอดก็วันนี้นี่แหละ มันสดชื่นนะครับ มันหอมแล้วก็หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ
สดชื่น
คือไม่หวานโดดแล้วก็ไม่เปรี้ยวโดด คือมันกลมกล่อมอะ
ใช่ค่ะก็จะเน้น
แล้วก็เย็นด้วย เหมือนเราเคี้ยวอะ เหมือนเราเคี้ยวองุ่นกินเองเลยแบบมีกลิ่นองุ่นแบบทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งสัมผัสอะไรทุกอย่างโอเคดี
ค่ะ รสชาติ
โอเค หลังจากที่เราดื่มน้ำองุ่นจนหายกระหายแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกหิว พี่ที่นี่มีอะไรพอจะแนะนำให้ไหมครับ
ค่ะสำหรับที่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะคะก็จะมีร้านอาหาร Silver Lake Wine and Grill นะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนะคะไม่ไกลมากค่ะ
อืม ไม่ไกลมากประมาณสิบโลใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะก็จะอยู่ตรงด้านหน้าเลยค่ะไม่ไกลคือเดินแค่สองก้าวเองก็ถึงแล้ว
อ๋อสองสองเก้านี่คือขึ้นรถรางแล้วรถรางก็จะไปส่งเราใช่ไหมครับเพราะว่าที่นี่มันใหญ่มากประมาณเจ็ดร้อยไร่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ โดยประมาณค่ะโดยประมาณ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ สวัสดี
หลังจากที่เราทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วนะครับ ทางไร่องุ่นเขาก็มีร้านอาหารอร่อยๆให้เราได้รับประทานด้วย นั่นก็คือร้าน Silver Lake Wine and Grill ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับรองผู้จัดการร้านก็คือพี่อัดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวรบกวนพี่อัดแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
อ่าผมอัดนะครับอัธพงษ์วะชุมนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านนะครับร้านเราเนี่ยเป็นสไตล์อาหารอิตาเลียนนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นอิตาเลียนดั้งเดิมนะครับโดยเราชูวัตถุดิบเรื่องเรื่องของ
ครับ
original เป็นส่วนใหญ่
ครับผม
นะครับแล้วก็วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศ
อืมก็คือว่าอาหารที่นี่จะเป็นแบบ
นะครับ
original เลยไม่มีการดัดแปลงอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ก็มีไม่เยอะครับมีนิดหน่อยแต่ว่าจะเน้นเป็น
อืมครับ
original มากกว่า
ครับเอางี้พี่อัดวันนี้เรามีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างครับ
ครับ เมนูแรกนะครับเอาเป็นเริ่มต้นที่ซีซ่าสลัดนะครับ
อ๋อซีซ่าสลัดคือจานนี้นั่นเองนะครับพิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับตรงนี้
ใช่ครับ เอ่อเราใช้ เราจะไม่ใช้ตัวที่เป็นเบคอนเบคอนกรอบนะครับเราใช้เป็น
ครับ
pancetta เป็น Parma ham อบกรอบนะครับมันจะมีความหอม
อืม อืม
ของหมูมากกว่า
อืมแล้วเรื่องผักสลัดล่ะครับเป็นยังไง
นะครับ ผักเราเราใช้ผักอ่าปลอดสารพิษอยู่แล้วครับผม
อ๋อโอเคแล้วเมนูต่อมาครับ
อ่าเมนูต่อมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นพิซซ่านะครับตัวนี้เป็น signature ของที่ร้านนะครับ
อืม
ซึ่งจะเป็นพิซซ่า Silver Lake นะครับมาที่นี่ต้องสั่งนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็ในส่วนผสมของพิซซ่าก็จะมี เนื้อปูนะครับมีกุ้งแล้วก็เป็นตัว
ค่ะ ครับ
smoked salmon
แล้วเมนูต่อมาครับ
นะครับ มีตัวมาเป็นพาสต้านะครับตัวนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ
อ๋อครับผม
ตัวนี้จะเราจะเสริมเป็น poached egg เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพ
ฮะ
pancetta เข้าไปเพื่อจะโรยหน้าเพื่อจะให้มีรสชาติหอมมากขึ้น
ครับ อืม แล้วสุดท้ายเลยเมนูไฮไลท์เลยใช่ไหม
สุดท้ายเลยนะครับเมนูนี้นะครับ
ดูยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ใช่ถ้ามาเนี่ยมาเป็นหมู่คณะหรือเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยแนะนำตัวนี้สามารถแชร์กันได้นะครับ
ฮะฮะ
ตัวนี้เป็น Silver Lake Mixed Grill Barbecue นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมนะครับก็จะมีเป็นไส้กรอกอิตาเลียนนะครับเป็นไส้กรอกหมูนะครับแล้วก็เป็น
อ่า ครับ
Australian lamb นะครับ tenderloin เป็น
อืม
Australian tenderloin นะครับแล้วก็เป็นอกไก่
อืม
Japanese คุรุบุตะ
ฮะ
นะครับ อยู่ในจานนี้นะครับ
ดูเมนูอาหารแต่ละอย่างแล้วน่าทานมากๆ เอาอย่างนี้พี่ก่อนที่ผมจะขอตัวทานนะฮะ
ได้ครับ
ทางร้าน Silver Lake เนี่ย เปิดปิดอะไรยังไงเวลาไหนหรือติดต่อสอบถามอะไรได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่า อ่าณ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สามทุ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของบริการ Delivery ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ณ ตอนนี้เรามีเรื่องของโควิดนะ แล้วก็มีมาตรการป้องกันนะครับ
ฮะ
ที่เขากำหนดมาเลยนะครับ
ครับ
สามารถเข้ามาเที่ยวมาชมแล้วก็มาทานอาหารที่ร้านได้นะครับ
อื มฮะ
ด้วยความมั่นใจ
แล้วช่องทางการติดต่อเผื่อจองโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ช่องทางติดต่อ อ่า รบกวนโทรเบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะครับ แปดเก้าหก ห้าหนึ่งหกหก นะครับ ติดต่อผมได้เลย อัดครับ
โอเค ขอบคุณพี่อัดมากๆเลยนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทานแล้วก็ชิมดูว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับตามสบายนะครับตามสบายครับผมครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริปชลบุรีในวันนี้ที่รายการศุกร์สนามเป้าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวทั้งทะเลไร่องุ่นรวมไปถึงร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับถ้าสนใจก็แวะมาที่จังหวัดชลบุรีได้เขามีมาตรการในการป้องกันโควิดที่เข้มแข็งแน่นอนสำหรับวันนี้รายการศุกร์สนามเป้าก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเครือโรงพยาบาลพญาไทเครือโรงพยาบาลเปาโลผลิตภัณฑ์ Original นะครับที่สนับสนุนทุกการเดินทางคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการศุกร์สนามเป้าได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะครับทางททบห้า เอช ดี กดหนึ่งหรือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า ไอ จี ที วี YouTube Channel Candy Creation สำหรับวันนี้ต่อและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามชมรายการศุกร์สนามเป้านะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อหมอวินัยโบเวจานะครับ เป็นแพทย์ประจำศูนย์สุขภาพปอดโรงพยาบาลพญาไทสาม เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านอายุรกรรมทางเดินหายใจ และภาวะวิกฤตทางเดินหายใจ ที่เรารู้กันอยู่แล้วปัจจุบันนะโรคทางปอดและทางเดินหายใจเราพบมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า การติดเชื้อทางเดินหายใจนะฮะรวมกระทั่งโควิดแล้วก็ผลแทรกซ้อนที่ตามมาจากโควิดเนี่ยนะฮะทำให้การตรวจโรคปอดเนี่ยมีความสำคัญนะฮะเพราะว่าถ้าเราตรวจเจอเร็วนะฮะเราได้เข้าการรักษาเร็วลดภาวะแทรกซ้อนลดภาวะอัตราการเสียชีวิตได้ดี สภาพแวดล้อมปัจจุบันนะผมขอยกตัวอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลแม้กระทั่งสำหรับคนไข้ที่ไม่มีโรคปอดเรารู้อยู่แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคือไซส์เล็กมากน้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอนอำนาจทะลุทะลวงไปถึงหลอดลมปลายเนี่ยสูงกระตุ้นการอักเสบกระตุ้นการภูมิแพ้นะฮะทำให้เกิดพังผืดในระยะยาวนะฮะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายที่สองคือมลภาวะที่เราอยู่โรงงานที่มีการผลิต ใช้สารเคมีนะฮะใช้ใช้เตาถ่านนะฮะหรือมีเครื่องยนต์เยอะๆนะฮะแล้วเราจะเจอคนไข้ที่มาจากโรงงานที่มีโรคปอดที่สัมพันธ์กับอาชีพมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะปัจจัยที่สามคือมองข้ามไม่ได้เลยคือกลุ่มออฟฟิศที่ทำงานในระบบปิดมีแอร์เย็นๆมีพรมนะฮะมีฝุ่นอากาศถ่ายเทที่น้อยพวกนี้เราก็จะเจอคนไข้ที่มาด้วยเรื่องไอเรื้อรังไอภูมิแพ้คัดจมูกนะฮะ ปัญหาน้ำมูกไหลลงคอนะฮะหรือบางคนเป็นหอบกำเริบอยู่บ่อยๆ โดยรวมนะไอเรื้อรังเนี่ยมันเป็นการใช้พลังงานถ้าคนไอเรื้อรังจะรู้เลยไอมากๆเราเพลียเราเหนื่อยนะมันจะเมื่อยคนไข้จะเมื่อยดังนั้นอาการไอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเราไปออกแรงวิ่งมาราธอนเลยเพราะมันต้องใช้กล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลา คำว่าไอยังไงที่ต้องรีบตรวจนะไม่ต้องรอถึงสองอาทิตย์ด้วยซ้ำคือหนึ่งไอแล้วมีไข้สูงสองไอเป็นเลือดแม้กระทั่งติดเลือดก็ตามรีบปรึกษาแพทย์สามไอแล้วกินยาไม่ดีขึ้นสี่คือไอแล้วมีเจ็บชายโครงหายใจเข้าลึกๆแล้วเจ็บหรือกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นเป็นคนไข้โรคปอดอยู่แล้วนะฮะเป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานเป็นคนไข้โรคไตโรคหัวใจเป็นมะเร็งปอดหรือคนไข้สุดท้ายที่กินยากดภูมิด้วยเรื่องอะไรก็ตามผมว่าไม่ดีขึ้นทิศทางเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็เข้าพบแพทย์เลยครับทฤษฎีตัดที่สองเดือนแต่ว่าสองเดือนเรารอไม่ไหวหรอกครับในชีวิตจริง ฝากบอกลูกๆหลานๆดีกว่าหนึ่งผู้สูงอายุขี้เกรงใจจะไอเรื้อรังก็ไม่ค่อยบอกลูกหลานนะก่อนนอนก็เดินไปฟังที่ประตูนิดนึงโรคปอดมักจะชอบไอกลางคืน สองมีพฤติกรรมซื้อยากินเองยาอมบ้างยาแก้ไอกินอะไรบ้างสามชอบประหยัดเงินเลยนำไปสู่ภาวะที่เราเจออยู่บ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดนะฮะหอบหืดในผู้สูงอายุโรคพังผืดในปอดดังนั้นผู้สูงอายุเป็นประเด็นที่ถูกเพ่งเล็งมากเพราะว่า ปอดเสียเนี่ยหัวใจไตตับแล้วก็สุขภาพโดยรวมมันล่มตาม คือผู้สูงอายุอย่ารอให้เขาบอกว่าไปตรวจเลย ถ้าเมื่อไหร่อยู่รอให้เขาพาไปตรวจนะแปลว่าเขาไม่ไหวละ